Life Plus Coffee กาแฟสำหรับคนรักการดูแลสุขภาพ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ได้สัมผัสกลิ่นหอมกรุ่นของกาแฟชั้นดีกับ 2 รสชาติที่คุณต้องหลงรัก เอสเปรสโซ่และคาปูชิโน่ ด้วยสารสกัดทั้ง 13 ชนิด ที่จะดูแลสุขภาพถึง 3 ด้านด้วยกัน ด้านที่ 1 ช่วยในเรื่องการเผาผลาญ สารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากชาเขียว แอลคาร์นิทีนทาร์เทรต แมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลต ด้านที่ 2 ช่วยลดความอยากอาหาร และลดระดับน้ำตาลในเลือด สารสกัดจากกระบองเพชร แอลฟินิลอะลานีน สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่ สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ สารสกัดจากโสม ด้านที่ 3 ช่วยบำรุงผิวพรรณ คอลลาเจนจากปลาทะเล โคเอนไซม์ Q10 และยังมีซูคราโรส เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล ไม่ให้พลังงาน และไม่มีผลต่อน้ำตาลในเลือด Life Plus Coffee กาแฟสำหรับคนที่ใส่ใจและอยากดูแลรูปร่าง